สวัสดีครับทุกคน เช้านี้ผมก็มาเจออีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นตัวเมียนะครับ ผมก็จะเก็บไปใส่กล่องนะครับทุกคน พอดีว่ามันหายไปหมดเลย ก็เลยเนี่ยว่าจะเอาไปแยกต่อ ก็เลยจะได้มาทำ EP ที่ 3 ต่อนะครับ นี่ก็มาใส่กล่องเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวผู้ครับ เมื่อวานที่หายไป ก็ไปเจอหนึ่งตัวอยู่บนหลังคา ผมก็เลยสอยลงมาได้หนึ่งตัว อันนี้ก็เหลือตัวผู้หนึ่งตัว ตัวเมียหนึ่งตัวนะครับทุกคน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะไปให้อาหารน้องด้วงกว่างนะครับทุกคน ไปกันเลย เราก็จะมาตัดอ้อยกันนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ตัดส่วนที่ติดๆออกไปก่อน แล้วก็ตัดสักท่อนไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ เอาไปให้ด้วงกว่างกินนะครับ ด้วงห้าเขา นี่ก็ตัดประมาณนี้ก็พอนะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนใหม่ถ้าหมด มันก็จะผ่าสักอีกหนึ่งข้าง เก็บหนึ่งข้างไว้ หนึ่งข้างหมดแล้วค่อยผ่าอีกหนึ่งข้าง เอาข้างล่างก่อน เอาเปลือกมันออกแล้วก็เอารอบๆเลย เอาแบบว่าเอาหมดเลย พอเราผ่าเสร็จแล้วก็จะเอาไปให้ด้วงกว่างกินนะครับคุณ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมาใส่กล่องให้ด้วงกว่างนะครับ กว่างห้าเขา นี่ใส่ไปก็เอาไปวางข้างบนเลย ให้มันกินสักหน่อย เมื่อคืนนี่เอาวางไว้ในกล่องทั้งคืนไม่ได้กินอะไรเลย นี่ก็เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บให้ทุกคน จากครั้งก่อนที่หนีไปห้าตัว ผมเลยขนน้ำมาวางข้างบน เพื่อกันไม่ให้หนีนะครับ แล้วก็ทุกคนรอชม EP ต่อไปได้ว่าผมจะทำอะไรบ้างนะครับ